ขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพ ปลายทางหัวหินนะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ เป็นรถจักรดีเซลรางนะครับทั้งขบวนเลยนะครับ สำหรับขบวนที่สองหกหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพไปทางหัวหินนะครับเป็นรถนั่งธรรมดานะครับทั้งขบวน ตอนนี้กำลังผ่านเครื่องกั้นนะครับทางด้านใต้นะครับของสถานีบ้านโป่งนะครับ ผ่านเครื่องกั้นมาแล้วนะครับ กำลังจะไปลอดสะพานเกือกม้านะครับที่ หลังวัด ท่ามะเดื่อนะครับ วันนี้พ่วงกันมาสี่คันนะครับสำหรับขบวนที่สองหกหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพไปทาง หัวหินนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับ